ธรรมดา
กูเรียนได้ไงถอยไปมึงถอยไปไม่เกี่ยวกูไม่ถอยอ่ะกูไม่ได้อยู่ไหนมึงมันถอยไปดิกูยังมึงไม่ถอยไปอ่ะไอ้นี่มันพวกเรา
แม่ผมแนะนำให้ใช้เซนโซไดมัลติแคร์ที่ครบ 5 คุณประโยชน์ ช่วยลดการเสียวฟัน ช่วยให้ฟันแข็งแรง ลมหายใจหอม สดชื่น
ใช้แล้วดีเชื่อแม่
ดูแลครบเกินคุ้ม พิเศษ 99 บาท ถึง 30 พฤศจิกายนนี้ลองเลย
ไกลแค่ไหนเราพร้อมดูแล
จากอาการที่ดูนะครับผมว่าไม่มีอะไรนะครับ
ไม่มีอะไรผิดปกตินะ
ไม่มีเลย
แหมอย่างนี้สบายใจ
Telemedicine หนึ่งในเทคโนโลยีที่ทำให้ชีวิตง่ายขึ้น กรุงเทพประกันภัยแค่คุณทุกย่างก้าว
กว่า 5 ทศวรรษ สมบูรณ์โภชนา
สนับสนุนโดย
ไปบ้านคุณเอมี่กัน ผมมาท้าพิสูจน์ความสะอาดห้องน้ำถึงบ้านคุณกล้าไหมครับ ใช้ Harpic Power Plus 3 in 1 สูตรเข้มข้นเกาะขอบโถได้นานขึ้น ช่วยขจัดคราบติดแน่นฆ่าแบคทีเรียเชื้อรา 99.9% สุขภัณฑ์ดูสะอาดเอี่ยม สะอาดเหนือชั้นเลือกฮาปิก
ดื่มดีน่าดีทุกที่ทุกวันทุกเทศกาลเจ เลือกดีน่าทุกมื้อเจ ดีน่านมถั่วเหลืองเพิ่มประโยชน์จากธัญพืช ดื่มดีน่าดีทุกที่ทุกวันทุกเทศกาล
เรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์สนับสนุนโดย นักเก็ตไก่ซานแวเล่กัดว้าวอร่อยเวอร์ แก๊สหมดกดสั่งเวอร์แก๊สเท่านั้น D Health Plus และ Elite Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิต
10:58 นาทีปากท้องครับทุกผู้ชมครับเมื่อวานนี้โอ้โหลุ้นศาลรัฐธรรมนูญ ติดตามมาดูโน่นดูนี่หัน